ว่านะครับเป็นการ survey เฉยๆนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ นี่คือถือว่าเสร็จแล้ว คราวนี้เราอยากทราบได้ไงว่าเราจบ ห้าโมดูลแล้วได้ cert หรือเปล่า ไปที่ไหนครับ ไปที่เมนู แล้วก็ accomplishment จำได้ไหมครับ accomplishment เพราะนั้นอีเมลนี้นะ ถ้ามีหลักสูตรอื่น อย่างเช่น AI prompting ส่งมาให้ เราก็จะมาดูที่เดียวกัน เราก็จะเห็น cert ทั้งหมดของเราเหมือนกันนะครับ พอมาถึงตัวนี้เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยถ้าท่านเห็น cert อย่างนี้นะครับ อันแรกท่านจะเห็นแค่ My Course ที่เป็นสีน้ำเงิน ตัวแรกที่ผมพาดูถูกไหมฮะ ถ้าท่านเรียนจบท่านจะเห็น ห้า ตัว และท่านจะเห็นอีกตัวหนึ่งคือ My Specialization เห็นไหมครับ My Specialization ไอ้ My Specialization นี้มันจะมีสีออกส้มๆ นั่นก็คือตัว cert หลัก อันนี้จะได้ก็ต่อเมื่อจบ ห้า โมดูลนะครับ จบ ห้า โมดูล เพราะนั้นผมต้องการลิงก์นี้ครับ สพฐต้องการ cert นี้ครับ ให้คลิกตัวนี้ขึ้นมาหนึ่งครั้งครับปึ๊บ คลิกขึ้นมาหนึ่งครั้ง มันก็จะขึ้น cert ใหญ่เราเลย เห็นไหมครับ เป็นชื่อของเรา โอเคนะครับ ตอนนี้เราได้ครบ ห้า cert แล้ว ไหนใครได้ครบ ห้า cert แล้วยกมือให้ผมดูสิครับ โอ้โห เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขอแสดงความยินดีนะครับ คนที่ยังไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราทำต่อได้นะครับ เดี๋ยวเราทำต่อได้ อ้าว ผมจะขออนุญาตให้ท่านส่ง cert นี้ให้ผมก่อนนะครับ แล้วผมถึงจะพาไปเอา cert ใบที่ เจ็ด กับ badge นะครับ กับตราสัญลักษณ์โล่นะครับ ทุกคนเข้ามาหน้านี้แล้วก็คลิก Copy ตัวนี้ครับ Share Certificate สีน้ำเงินตัวนี้นะครับ Share Certificate คลิกนะครับ คลิกหนึ่งครั้ง พอคลิกหนึ่งครั้งปั๊บจะได้ pop up หน้านี้ขึ้นมานะครับ ให้คลิก Copy ตัวนี้ฮะ คลิก Copy ตัวนี้ อีกรอบแต่เช้าใช่ไหมครับ อีกรอบนะครับ โอเค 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 ตั้งแต่เช้าท่านผอแน่นอนนะครับ อ้าว ตอนนี้มาหน้า มาหน้านี้ยัง มาแล้วนะ มาแล้วตรงด้านล่างเนี่ยมันจะมี สอง ตัวเห็นไหมครับ Share Certificate กับ Download Certificate ให้มาที่ Share Certificate ครับหนึ่งครั้งครับปุ๊บมันจะมาหน้านี้เลยนะครับ คุณจะแชร์ไปไหน แชร์ไป LinkedIn อีเมล WhatsApp Facebook Twitter แล้วแต่นะครับ เราขอด้านล่างครับตรงนี้ที่เขียนว่า Copy เห็นไหมครับ มันจะสำเนาลิงก์ตัวนี้ขึ้นมา ให้คลิก Copy ตัวนี้ฮะเนี่ยคลิก Copy ตัวนี้นะครับหนึ่งครั้ง คลิกปุ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะถูกเก็บไว้ใน clipboard คราวนี้ไปส่งที่ไหนครับ เดี๋ยวท่านอาจารย์จะส่งลิงก์ Google Form เข้าไปในกลุ่มไลน์ท่านนะครับ สักครู่นะครับ กลุ่มไลน์ท่านนะอ่าพอลิงก์พอลิงก์ส่งไปแล้วนะครับ ให้คลิกลิงก์มันจะเกิดเปิดหน้านี้ขึ้นมา ลองเปิดสิครับ เปิดไลน์โรงเรียนนะครับ ใช่ครับ เจอไหมเอ่ย นะถ้าเจอแล้วนะครับให้บันทึกอีเมลไปด้วยนะครับ ตอนนี้เขาบันทึกอีเมลอาจารย์ติ๊กบันทึกอีเมลครับปึ๊บกรุณาเลือกโรงเรียน ก็เลือกครับ ให้เลือกแค่โรงเรียนเดียวคือพัฒนาศึกษานะครับ กรุณาเลือกรุ่นครับบังคับรุ่นนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สามเลยนะครับ โอเค เป็นภาษาไทยครับ พอคลิกถัดไปปั๊บตรงชื่อเนี่ยให้พิมพ์ภาษาไทยของชื่อเราเองเลยครับนายนางนางสาวเสร็จแล้วแต่นะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับกรุณาแนบลิงก์เมื่อกี้เรา copy ไว้ใน clipboard Control V วางครับ Control V วางเราจะได้ลิงก์นี้ฮะ ใช่ครับเสร็จแล้วก็ส่งเลยฮะ โอ้ขอบคุณมากครับโอ้เสร็จกันเยอะนะครับ ส่งมาแล้ว นะครับเดี๋ยวลิงก์ลิงก์ดูรายชื่อนะเดี๋ยวทางท่านอาจารย์ส่งไปให้ได้นะครับว่าใครส่งแล้วบ้าง โอ้เยอะแยะมาก สิบแปดท่านที่เรียนจบนะครับสิบแปดท่านละที่ที่เรียน สิบเก้าท่านนะครับ นะครับท่านที่ยังเรียนไม่จบไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวพอเรียนจบแล้วเสร็จแล้วปั๊บนี่ผมรบกวน copy link อย่างเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็ส่งเข้ามาในในลิงก์ที่ท่านอาจารย์ ส่งเข้าไปให้ในกลุ่มไลน์นะครับ โอเค สุดท้ายนะครับ คนที่เรียนจบเท่านั้นนะครับให้ทำตามผมนะ คนที่เรียนจบให้ทำตามผมคนที่ยังเรียนไม่จบให้ฟังดีๆนะครับแล้วก็บันทึกไว้ยังครับเครื่องนี้ บันทึกไว้แล้วเมมน่าจะเยอะนะครับบันทึกไว้นาน อ่ะผมจะพาเข้าไปเอา cert อีก cert หนึ่ง cert นี้เป็น cert ของ Coursera Platform ที่เขาให้เรามานะครับ Coursera Platform ที่เขาให้เรามานะครับคนที่จะได้คือคนที่จบห้าหลักสูตรแล้วนะครับวิธีการเข้าไปเอานั้นท่านจะต้องเข้าไปที่เมลของท่านก่อนครับ เมลจำได้ไหมครับเมลของท่านคือเมลไหน ให้เข้าไปที่อีเมลของท่านที่ใช้เรียนนะครับที่ใช้เรียน พอเข้าไปที่เมลที่ใช้เรียนเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยจะสังเกตว่าเมลของท่านนี้จะ มีจดหมาย มาเยอะมาก congratulation ของ Coursera เยอะมากเห็นไหมครับจบโมดูลหนึ่งก็จะแสดงความยินดีจบโมดูลหนึ่งแสดงความยินดีแต่จะมีเมลหนึ่งครับที่เขียนใน subject มีคำว่า badge ครับ ใน subject มีคำว่า badge คือตัวนี้ครับ ดูนะครับ Coursera ส่งมาจริงนะครับแต่จะมีคำว่า badge ครับนี่ B A D G E ผมอ่านถูกไหมครับ ผมอ่านถูกไหมครับท่าน ภาษาต่างประเทศครับ เจอไหมฮะ เจอไหมครับตัวนี้ เฉพาะคนที่เรียนจบนะ เจอนะครับ ถ้าเจอแล้วคลิกเข้าไปครับ ทำตามผมนะ ทำตามผมนะ ทำตามผมอย่างเดียวนะครับ คลิกเข้าไป คลิกเข้าไปเสร็จแล้วปั๊บจะเจอข้อความที่เขียนว่า claim your badge ตัวนี้ เจอไหมเอ่ย คลิก claim your badge เข้าไปครับ จะได้หน้า congratulation ขึ้นมา เหมือนกันไหม เหมือนนะครับ ถ้าเหมือนกันก็จะมีปุ่มที่เขียนว่า accept นะครับ accept your badge คลิก accept your badge เข้าไปครับ คราวนี้จะมีพลุดอกไม้ไฟปึ้งขึ้นมา บึ้ง ตรงนี้สำคัญนะครับ รอ รอ ข้อสำคัญคือสามารถ skill ใช้แพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Coursera แล้ว Coursera ไม่ได้ทำ cert เอง ให้เว็บไซต์นี้เป็นคนทำ ให้เว็บไซต์นี้เป็นคนทำนะครับ เพราะฉะนั้นเว็บไซต์นี้เขาก็เลยอยากสร้างบัญชีท่านอีกบัญชีหนึ่งขึ้นมา เป็นบัญชีของเว็บไซต์นี้ ฟังดีๆนะครับ ตั้งแต่เช้ามานั้นท่านมีอีเมลเป็นของตัวเองถูกไหม แล้วท่านเข้าไปใน Coursera มีบัญชีหนึ่งขึ้นมาเป็นบัญชีของ Coursera ถูกต้องไหม สองบัญชีนั้นคนละตัวกันนะครับ คราวนี้ท่านจะมีอีกตัวหนึ่ง แต่ตัวนี้เขาบอกว่าทำเป็น Single Sign On คำว่า Single Sign On หมายถึงว่าให้ใช้บัญชีอีเมลเข้าไปได้เลย ไม่ต้องตั้งรหัสผ่านใหม่ รหัสผ่านอีเมลเปลี่ยนยังไงปั๊บก็เปลี่ยนตาม คือความหมายเขานะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้อาจารย์ไม่ต้องสร้างใหม่นะครับ ไม่ต้อง create an account นะ แต่ให้มาที่ Google ตัวนี้ครับ ทำตามนะ ทำตามนะ บันทึกไว้อยู่ใช่ไหมครับ ข้อนี้สำคัญนะครับ ข้อนี้สำคัญ ให้คลิกตัวนี้ครับ Google ครับ คลิก Google เขาก็จะให้เลือกเมล ของผมมีหลายตัวนะครับ อาจารย์ใช้เมลตัวที่อาจารย์เรียน Google เอ ไอ Essential ครับ นะครับ เสร็จแล้วก็บอกว่าเว็บไซต์ Query ต้องการเข้าถึงข้อมูล ก็คลิกดำเนินการต่อ ทันไหมเอ่ย เอาตั้งแต่ไหนครับ ตั้งแต่ที่จะมาเอาอันนี้ ตอนนี้หน้าจออยู่ที่ Google เห็น Google ไหมอ่า คลิกไปที่ Google ครับ เสร็จเสร็จแล้วก็เลือกเมลที่เรียนนะครับ เลือกแล้วยัง ถ้าเลือกแล้วมันจะมาหน้านี้เลย เหมือนกันไหม ลองดูที่หน้าจอนะครับ มันต้องเหมือนกัน ประเด็นแรกที่สำคัญที่สุดนะครับ อย่าเพิ่งไปก่อนนะ อันตรายมาก ตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะพลาดตรงไหนรู้ไหมครับ ปกติถ้ามันทำ single sign-on กับอีเมลเนี่ย ถ้าชื่อเป็นภาษาไทยมันจะขึ้นเป็นไทยเลยถูกไหม อันนี้แหละครับสำคัญ ถ้าไม่เปลี่ยนชื่อท่านจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ชื่อท่านจะเป็นสี่เหลี่ยม เพราะฉะนั้นท่านต้องเปลี่ยนชื่อ first name กับ last name เหมือนกันกับที่อยู่ใน Coursera ที่ท่านไป verify name ครับ เปลี่ยนเลยทันทีครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ สองช่องนี้ต้องเปลี่ยนนะครับ ต้องเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเลยนะ
ถ้ามันเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้ว
เป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้ว มันถูกไหมอ่า ถูกแล้วไม่ต้องทำอะไร ใจเย็นครับใจเย็นคำคำถามเมื่อกี้ว่าไงนะฮะ ไม่มีนะครับอ่ะอ่า country country นี้เป็นไทยครับ ติ๊กตรงนี้แล้วก็พิมพ์ตัว T เข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ พิมพ์ตัว T เข้าไปหนึ่งครั้งก็จะเลือก Thailand อยู่ด้านล่างอ่า language ก็ไม่ต้องเปลี่ยนครับ เป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียว ช่องสี่เหลี่ยมสองตัวด้านล่างนี้ให้ติ๊กตัวที่สองครับ I agree ข้อแรกไม่ต้องคลิกครับ ข้อแรกนี้เดี๋ยวเขาจะส่งข้อมูลมาให้นะครับ ความหมายเราจะใช้อีเมล address ตัวนี้เป็นบัญชีของ Cleverly นะครับ เป็นบัญชีของ cleverly dot com นะครับ เป็นบัญชีของ cleverly dot com โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์เรียน Google Prompting Essential อีกหลักสูตรหนึ่ง อาจารย์อย่ามาเอา badge นะครับ อาจารย์อย่ามาเอา cert อาจารย์ต้องเข้าเว็บไซต์ Cleverly ซึ่งมีบัญชีนี้อยู่แล้ว โอเคนะครับ ถ้าทุกคนทำถูกต้องแล้ว มั่นใจนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะ เป็นภาษาอังกฤษนะ มั่นใจแล้วคลิก create ครับปึ๊บ มันจะวิ่งมาหน้านี้ครับ cleverly dot com this badge was issued to ชื่อของเรา ถูกต้องไหมครับ เป็นภาษาอังกฤษ ถูกต้องไหมเอ่ย ด้านหลังเขาบอกว่า accept คลิก accept ไปครับ นี่คลิก accept ตัวนี้เข้าไปสีเขียวๆนี่นะครับ คลิกไปหนึ่งครั้งปึ๊บ เขาจะบอกว่า setting ก็ save ผ่านไปเลยนะครับ ไม่ต้องกำหนดค่าอะไร คลิก save setting ไปเลย รอสักครู่ครับ มันจะขึ้นมาหน้านี้ ตอบ save ไปอีกครั้งครับ มันจะได้หน้านี้ขึ้นมานะครับ มันจะได้หน้า Share Your Badge ขึ้นมา แล้วก็จะมีช่องสองช่องนะครับ ช่องแรกก็คือโปรโมท คือโปรโมทว่าฉันเรียนจบแล้วนะ ฉันจะมีโปรโมทไป LinkedIn Twitter นะครับ อันที่สองคือ Publish นะครับ Publish แบบออฟไลน์อ่าเหมือนกันไหม เหมือนกัน ตอนนี้เราก็จะรู้ว่าของเราจะเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ อันแรกเราจะไปเอา badge ก่อน อันแรกเราจะไปเอา badge ก่อน ให้มาคลิกที่ดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลด badge ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นการดาวน์โหลดไฟล์รูปภาพเป็น พี เอ็น จี ขึ้นมา คลิกหนึ่งครั้งครับปึ๊บ จะได้หน้านี้ขึ้นมา เหมือนกันไหม โอเค ถ้าเหมือนกันครับ ตัวนี้จะเป็นรูปภาพความละเอียดเท่านี้นะครับ ก็จะเขียนว่า หกร้อยหกสิบคูณหกร้อยหกสิบ ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดต้องการจะเอาให้ความละเอียดมากกว่านี้สามารถเลื่อนตัวนี้ได้ครับ หมายถึงว่าจะเอาไปพิมพ์ไวนิลติดหลังรถนะครับ เลื่อนขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เลื่อนขึ้นมา แต่แต่แต่ความหมายผมนะ เอาสักประมาณเท่านี้ครับ เอาสักประมาณเท่านี้ เวลาพิมพ์เอามามันจะได้ชัดหน่อยนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกดาวน์โหลดครับ คลิกดาวน์โหลดฟึบอ่า Google AI Essential นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตาสัญลักษณ์ของเรา เอาท่านเอาไปแปะที่ไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าท่านได้หกใบแล้ว โอเค เสร็จนะครับหนึ่งอันแล้วก็ปิดกากบาทลงมานะครับปิดกากบาทลงมา ไหนใครไม่ทันตาสัญลักษณ์
มันถอดหนูอยู่ค่ะ
ถึงหน้านี้ไหม ถึงนี้คลิกดาวน์โหลด batch ตัวนี้ขึ้นมาครับโอเค คลิกเสร็จก็ อยากเอาขนาดไหน แล้วก็คลิกดาวน์โหลดครับก็จะเซฟไว้ที่เครื่อง ผ่านนะผ่านนะสุดท้ายครับ สุดท้ายเราจะเอา cert ตัวนี้นะครับตอนนี้เราจะเราต้องรู้ว่า cert มันจะออกมาเป็นสี่เหลี่ยมไหมนะครับ cert ตัวนี้เวลาดาวน์โหลดมามันจะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ มันจะไม่เหมือน cert ของ Google นะครับที่มันวิ่งเข้าไปหน้าจอออนไลน์เลยนะครับ สามารถคลิกดาวน์โหลด Certificate ตัวนี้ครับคลิกปุ๊บมันจะให้ดาวน์โหลดเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เลยนะครับ คลิกดาวน์โหลดมา คือถ้ามันเป็นสี่เหลี่ยมนี้ผมช่วยไม่ได้จริงๆนะครับจะต้องให้ Google เขาช่วยอย่างเดียวเลย ถ้าได้แล้วนะครับลองดับเบิลคลิกดูนะครับเราก็จะได้ไฟล์ตัวนี้ขึ้นมาเรียบง่าย Glossilla ได้อีกหนึ่งใบเป็นใบที่เจ็ดครับ ไหนใครได้ใบนี้แล้วยกมือ ขอแสดงความยินดีนะครับครบทุกใบแล้วนะครับครบทุกใบแล้ว ใครจะไม่ได้รอก่อนนะครับต้องครบห้าตัว
พี่แจ็คเรียกบ่ได้เนาะ
จบห้าโมดูลหรือยัง ต้องรอใช่ครับ ใช่ครับ คือต้องต้องจบห้าโมดูลสักระยะหนึ่งนะครับไม่ใช่จบแล้วมันจะมาเลยนะครับจบสักระยะหนึ่งถึงจะมาครับ
พี่แจ็คอยู่ไล่เลย
โอเคนะครับ อ่าตอนนี้มีบางส่วนที่ได้แล้ว มีบางส่วนที่กำลังเรียนนะครับ ตอนนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ตามข้อตกลงผมขออนุญาต ยุติการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ คนที่ยังไม่เสร็จก็สามารถไปศึกษาต่อได้ นะครับ แล้วก็มีอีกหลักสูตรหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้สิ้นปีงบประมาณก่อนนะครับ ถ้าท่านสนใจผมไม่ต้องมานะครับ ใช้อาศัยหลักการเรียนเหมือนกัน นะครับ ก็จะส่ง voucher ให้เลย